ผมบอสครับ
สวัสดีครับผมไฟนะครับ
สวัสดีครับผมก็ดูนะครับ
สวัสดีครับผมเดนิกอองนะครับ
เอาครับ วันนี้เราจะมา ล่าท้าผีกันนะครับ อยากรู้ว่าที่นั่นแบบเฮี้ยนจริงหรือเปล่า
เป็นยังไง
เราไปดูกันครับ ไป
Let's go.
การอย่างเดียวเลยครับ
จากคลิปครั้งที่แล้วที่ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะเข้าไปนะครับ พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
ไป
เฮ้ยมึงไม่ต้องเอากูไปด้วย
คุณอยากเจอผีอย่าลืมกระทืบไลค์
กระทืบไลค์
ถ้าอยากติดตามที่ช่องของผมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อติดตาม เอ้ย <laughs> กด subscribe เพื่อติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ
อย่าลืม
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
เอาละครับ เราก็ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ครับ คุณจะเห็นว่ามีภาพวาด เยอะมากเลยนะครับ นะครับ เป็นที่แบบน่ากลัวมากใกล้ๆบ้านผมเองครับ แล้วทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย ทุกคนหายไปไหนหมดไม่รู้ครับ ตอนกลางวันเฉยๆเลยเนี่ย เอ้ย อ้าว
โอ้ย
อ้าว นี่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เขาไม่เข้าครับ ก็ขอโทษจริงๆนะครับ
ขอโทษนะครับผมไม่ให้เข้าครับ
แต่เราจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกครับ ไปดูกันเลย
เข้าไปแล้วสิมีนะเว้ยพอยมีจริง
รู้แล้ว ก็จะได้เห็นได้ไง ไม่เห็นด้วยตาเปล่ากูก็ไม่เชื่อ โทรศัพท์ตกเข้าไปข้างในกูหัวเราะเลย
เย็นยาก โอ้น่ากลัวมากครับ ระวังโทรศัพท์
ไว้มาแล้ว
บ้านผีสิงเหรอ
ไปดูเฉยๆดูด้านในไม่กล้าเข้ากัน ดูร้อนโทรศัพท์ตก
ไม่เชื่อเหรอ ตรงนี้ยิ่งน่ากลัวเลย มันเหม็นเนี่ยทนไม่ไหว
เฮ้ยมีหมาด้วย เฮ้ยมีหมาด้วย
โอ้
ยี่หมานี่ไม่กลัว
น่ากลัวมากครับ โรงงาน
กูว่าโดนตำรวจมา
ขอถามนิดนึงครับบ้านนี้เคยเป็นบ้านใครครับ
เป็นโรงงานอยู่เลย
โรงงานอะไรเหรอครับ
โรงงานทอผ้า
อ๋อ แล้วทำไมเขาไม่ใช้แล้วล่ะ
ตอนนี้ไม่มีคนเช่าไง
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง BOSS VANS นะครับ บ๊ายบาย